เจซีต้าใช้ดีมากครับ ฉีดเสร็จไม่ทันออกจากไร่เลย เพลี้ยก็ร่วงแล้วนะคะ ลูกค้า ขอบคุณรีวิวมากๆเลยค่ะ เจซีต้าจากวีทองนะคะลูกค้า ฉีดรอบเดียว เพลี้ยตายเรียบเลยค่ะ ซองนี้นะคะ ลูกค้าเป็นสารอะซีทามิพริดค่ะ เป็นสารกลุ่ม 4A ค่ะ ลูกค้าตรงจุดเรื่องเพลี้ยเลย ทั้งเพลี้ยไฟ เพลี้ยแป้ง เพลี้ยอ่อน เพลี้ยหอย เพลี้ยจักจั่นเพลี้ยไก่แจ้ ใช้ได้หมดเลยค่ะ แถมแมลงหวี่ขาวนะคะ ลูกค้าตัวร้ายเลยค่ะพาหะของไวรัสใบด่างเนี่ยฉีดได้เลยค่ะ ลูกค้า แล้วก็ด้วงหมัดผักก็ได้ค่ะ แมลงบั่วก็ใช้ได้นะคะ ทั้งป้องกันแล้วก็กำจัดเลยค่ะ เจซีต้านะคะ ลูกค้าอะซีทามิพริดออกฤทธิ์แบบดูดซึมค่ะลูกค้า ทั้งกินตายแล้วก็ถูกตัวตายเลยค่ะ ตัวยานะคะสามารถดูดซึมทะลุผ่านใบได้นะคะ ลูกค้า ถ้าฉีดโดนบนใบ ก็ซึมไปใต้ใบได้ด้วยค่ะ ตามไปจัดการกำจัดได้หมดแบบตายเรียบเลยค่ะ ซองนี้นะคะ ลูกค้าเป็นยาเย็นค่ะ ฉีดได้หมดเลยค่ะ ทุกพืชแล้วก็ทุกช่วง ฉีดผ่าดอกได้ด้วยค่ะ อัตราใช้นะคะ ประมาณ 20 กรัม หรือว่า 2 ช้อนโต๊ะต่อน้ำ 20 ลิตรค่ะ ฉีดพ่นได้หมดเลยค่ะปักตะกร้าไว้ให้นะคะ กดได้เลยค่ะ